ดูผู้ชายดูตอนรวย ถ้ารวยผู้ชายทิ้ง แสดงว่าไอเนี่ยไม่ได้รักคุณ จริงๆแล้วมันเป็นธรรมชาติของผู้ชาย เพราะว่าตอนที่เขาไม่มีอ่ะ เขาไม่ได้โฟกัสความสัมพันธ์ เขาไม่ได้จริงจังกับความรักตอนที่เขาไม่มีอะนะ เพราะว่าผู้ชายเขาจะมุ่งมั่นกับการสร้างตัวเอง ตอนที่เขาไม่มีอ่ะ เขาจะมุ่งมั่นกับการสร้างตัวเองมากกว่า แล้วเขาก็เห็นคุณโอเคเป็นคนรักแหละ แต่ว่ามันไม่ได้ 100% กับความรัก แต่เมื่อไหร่ที่เขามีเงินมีหน้าที่การงานทุกอย่างมันครบแล้วอ่ะ มันเบาใจแล้ว เขาจะไปทุ่มเทกับความรัก เพราะเขามีทุกอย่างแล้ว เขาจะไปทุ่มเทกับความรัก ดังนั้นถึงเป็นสาเหตุว่าผู้ชายที่เป็น sugar daddy ที่แบบว่าสายเปย์แล้วก็มีอีหนูมาติด แล้วตอนนั้นก็ผู้ชายรวยอ่ะ เขาก็รู้นะว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ชอบเขาหรอก เขาชอบที่เงินของเขา แต่ทำยังไงได้ ก็เขามีสิทธิ์เลือก เขามีเงิน แต่จงรักษานะ ผู้ชายที่อยู่กับคุณตั้งแต่ลำบาก จนถึงมีเงินแล้วเขาก็ไม่ทิ้งคุณน่ะ จงรักษาผู้ชายแบบนี้ เขาน่ารักมาก แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีผู้ชายที่แบบนี้ที่แบบยังรักตั้งแต่ตอนลำบากแล้วมีเงิน มี แต่ว่าส่วนใหญ่อะมันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าผู้ชายอะตอนไม่มีเงินอะเขากำลังสร้างตัวเขาไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักขนาดนั้น จริง เขาไม่ได้รักคุณแบบ 100% ตั้งแต่แรก แล้วเมย์จะบอกว่าตอนที่ผู้ชายลำบาก เราก็ไม่ต้องไปช่วยอะไรขนาดนั้นด้วย เพราะตอนนั้นเขาก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักหรอก ผู้ชายที่ลำบากอ่ะ เขาอาจจะมีเธอเคียงข้าง โอเค support แต่แบบเขาก็ไม่ได้โฟกัสความรักขนาดนั้น เขาไม่ให้เวลา เขาไม่มีเวลาให้คุณด้วยซ้ำ เพราะเขาทำงานเยอะ แต่ใต้เลือกอะถ้าคนที่พร้อมจะรักคุณอะคนที่มีทุกอย่างแล้ว